ด้วยมหาบารมี ขององค์พ่อ ขององค์แม่ และขององค์ปู่ บรมครู ราชครู บรมครู ทุกพระองค์ ทุกสายยาน วันนี้นี้นั้น จะทำพิธี หนุนดวง เสริมวาสนา ให้กับ ลูกจ่อย ที่อยู่สมุทรปราการ นี้นั้น จะสวด บูชาดวง จะสวด บูชาลุกเทวดา พระประจำวันเกิด ให้กับลูกจ่อย ที่อยู่สมุทรปราการ นี้นั้น ลูกจ่อย และบริวาร ครอบครัว จะมาถึงกันในวันนี้ ตอนนี้ก็ได้ จัดสถานที่ เป็นการ ต้อนรับ และเป็นการ บอกเล่า ให้องค์ปู่ ให้องค์แม่ และให้องค์พ่อ ถึงด้วยบรมครู ทุกๆสายยาน มีนั้นได้ทรงเมตตา ลงมาอวยชัยให้พร ประทานพร ให้กับลูกจ่อย และบริวาร ครอบครัว ที่จะมา อาบน้ำพุทธมนต์ และจะมา สวดหนุนดวง สวดเสริมดวง สวดบูชาพระประจำวันเกิด สวดบูชา อารุกเทวดา ประจำวันเกิด ยังถึงด้วย จะอาบน้ำพุทธมนต์เพื่อเป็น สิริมงคล ท่ามกลาง ใกล้วันสงกรานต์ นี้นั้นขึ้นมา ลูกจ่อย ก็หายไปนานพอสมควร ประมาณ หกเจ็ดเดือน นี้นั้นเห็นจะได้ วันนี้แกก็จะมา มาอาบน้ำพุทธมนต์ มาหนุนดวง มาเสริมดวง ยังถึงด้วย แกก็จะร่วม เป็นเจ้าภาพ ตั้งโรงทาน ธรรมทาน ในวัน สงกรานต์ นี้นั้น แกได้จัด ซื้อข้าวสาร มาสิบถุง และยังมี มาม่า และไวไว ที่จะมา ถวาย ให้กับ กายทิพย์กายหยาบ กายเนื้อกายหนัง ของนาง เพราะแกนี้นั้น ได้รู้ หลักของความเป็นจริง นี้นั้นแล้ว ว่าตน ต้องทำเพื่อตน ให้ตนนี้นั้น มีสุขภาพแข็งแรง ต้านทานโรคภัยไข้เจ็บ บางคนบางท่าน ก็คิดว่า ไม่มีอะไร ร่างกายแข็งแรง แต่ยาม ที่จะ ไม่แข็งแรง ก็มีอยู่ แต่เราไม่รู้ ว่าเป็นวันใดวันหนึ่ง เท่านั้นเอง ลูกจ่อย จึงจะขอสร้าง ทานบารมี ธรรมทาน ส่งให้กายหยาบ กายทิพย์ของตนเอง ให้สุขภาพแข็งแรง ให้สุขภาพแข็งแรง เทศกาล สงกรานต์ เทศกาล วันผีวันปล่อยผีปล่อยสาง เทศกาล วันพระเจ้าเปิดโลก ท่านก็จะลงมา เปิดโลก ให้กับเรา นี้นั้น จึงขอบอกว่าดีใจ ดีใจมากเลย ลูกจ่อย ได้ร่วม เป็นประธาน ในการ ส่งบุญ อุทิศบุญ ภาวนาผล ส่งพลังบุญ ไปให้ ในกายทิพย์ กายหยาบของตนเอง นี้นั้น จึงขอ ขอบใจ แทน อาลุกขเทวดา แทน พระประจำวันเกิด แทน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ทวยเทพไทยเทวา <coughs> นี้นั้น ที่จะได้ นำข่าวสาร นี้ส่งต่อ ให้กายหยาบกายทิพย์ กายเนื้อกายหนัง ของบุคคลดังกล่าว วงคารวาน ในจะมา กันในวันนี้ วงคารวาน จะติดสอยห้อยตาม ลูกจ่อย มาสร้าง โรงทานธรรมทาน ในคาละครั้งนี้ จึงเล่าสู่บอกกันฟัง จึงเล่าสู่บอกกันฟัง บอกต่อเล่าขานกันไป ตามอัธยาศัย ตามอัธยาศัยจ้ะ